สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอครับประเด็นเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองกำลังเป็นที่ถกเถียงกันทางสังคมมากๆทั้งในสภาและนอกสภาคุณหมอน้องแบมน้องตะวันโดนดึงมาเป็นเครื่องมือของทุกภาคส่วน ภาคส่วนหนึ่งก็อยากจะเห็นด้วยส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยคุณหมอคิดเรื่องนี้ยังไงฮะมาตราหนึ่งหนึ่งสองครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมายาวนาน
ครับ
เพราะว่ามันมีกระบวนการของคนกลุ่มหนึ่ง อาจจะเป็นทั้งนักการเมืองกลุ่มการเมืองที่พยายามจะผลักดันในการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืม ครับ
นำไปสู่การลบล้างสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
ซึ่งจุดยืนของพวกเราตั้งแต่สมัยเป็นกลุ่มไทยภักดีเราคัดค้านมาตลอด
ครับ
เรายืนยันพูดทุกครั้งว่าปัญหาประเทศไม่ใช่สถาบัน
อืม
ปัญหาประเทศไม่ใช่มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ปัญหาประเทศเกิดจากนักการเมืองทุจริต นักการเมืองโกง สมคบกับทุนผูกขาด
ครับ
งั้นเราถึงอยากจะบอกว่า ความรู้สึกของผมวันนี้หนึ่งสองยังไม่ได้อยู่ในกระแสใหญ่ของประชาชน
ครับ
แต่มีความพยายามที่จะปั่นให้เป็นกระแส
อืม
โดยเอาลูกหลานประชาชนก็คือน้องตะวันน้องแบม
ครับ
ผมถือว่าเขายังเด็ก
อืม
เป็นเครื่องมือในการทำลายในการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
ดังนั้นย้ำนะครับ เราพูดซ้ำมาหลายครั้งแล้วว่า ณวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งทำผิดหนึ่งหนึ่งสอง
อืม
และพยายามที่จะเอาเงื่อนไขการกระทำผิดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไปสร้างเงื่อนไขให้เป็นกระแสสังคมเพื่อไปสู่การยกเลิก
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองไม่เคยออกไปรังแกใครนะฮะ
อ่าฮะ
อยู่ๆใครอยู่บ้านอยู่ช่องอยู่หนึ่งหนึ่งสองไม่มี ประชาชนคนไทยเกือบเจ็ดสิบล้านคน มีคนถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองแค่เล็กๆกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ไม่เท่าไหร่ แล้วมันมีเหตุมีปัจจัย มีการกระทำที่นำมาก่อน ต้องถามว่าคุณอยู่บ้านเฉยๆเหรอ
อืม ครับ
คุณนั่งอยู่ในเวทีเสวนาที่เป็นวิชาการจริงๆเหรอ แล้วคุณถูกหนึ่งหนึ่งสองรังแก
อืม
มันไม่ใช่ คุณไปทำกิจกรรมที่ล่วงละเมิด
อืม
มันก็เหมือนกับคนพวกเขาอ่ะ
ครับ
คือผมวิพากษ์วิจารณ์เขายังฟ้องผมเละเทะเลย
อ่าฮะ
เออ ผมยังสู้เลย งั้นนับภาษาอะไรกับการที่พวกคุณไปกระทำ
ครับ
และผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่า มันมีการวางแผนมาอย่างดี
อืม
คดีของน้องตะวันน้องแบมเนี่ย ผมเข้าใจว่ามีการวางแผนมาอย่างดี เพราะศาลให้ประกันตัวไปแล้ว
ครับ
แต่คุณมาถอนประกันตัวเอง
อืม
และคุณไปกล่าวหาว่าศาลจำกัดสิทธิ์
อืม
มันเหมือนกับว่าศาลไปรังแกศาลไปกลั่นแกล้ง ไม่ใช่ คุณไปถอนประกันเองนะ
อืม
ย้ำนะ คุณต้องการเข้าไปอยู่ในเรือนจำเอง
ครับ
แล้วไปอยู่ในเรือนจำเสร็จ คุณก็มีการวางแผนว่าให้งดอาหารและน้ำแต่สุดท้ายอ่ะ
อืม
น้องๆเราเข้าใจแต่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิ
ครับ
ไอ้พวกที่อยู่เบื้องหลังในการวางแผน
ครับ
จนกระทั่งไปอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ และขณะนี้มาอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์
ครับ
และจุดที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์คือไอ้พวกนักการเมือง จริงๆมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งพยายามเกาะกระแสน้องๆเหล่านี้เพื่อสร้างกระแสแต่โทษทีภาพใหญ่กระแสยังไม่ติดนะ
อือฮึ ครับ
แต่พยายามปัดกระแสดึงเข้าไปในสภาผู้แทนราษฎร มันก็มีนักการเมืองที่หวังผลกระแสเพื่อหาเสียง
อ่าฮะ
ผมมองอย่างนี้ฮะ
ครับอ่าเขาได้อะไรคุณหมอพยายามจะพูดหลายครั้งเท่าที่ผมฟังมานักการเมืองพยายามจะปั่นนักนักการเมืองพยายามจะเข้ามายุยงส่งเสริมเด็กกลุ่มนี้เขาได้อะไรคุณหมอชัด
คือการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองมันจะถูกเชื่อมโยงไปถึงการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อสักร่วมสองปีมาแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ๆอ่าฮะ ครับ
และจนกระทั่งกระแสสังคมไม่รับ
อือฮึ
เพราะพฤติกรรมของพวกคุณมันชัดเจนบางคุณเอาคำว่า Republic of Thailand มาขาย
ครับ
คำว่าสาธารณรัฐมาขาย
อือฮึ
งั้นสิ่งที่คุณกระทำคุณต้องการล้มล้างสถาบัน
อือฮึ
การยกเลิกมาตราหนึ่งสองเท่ากับคุณสามารถด่าสถาบันได้
ครับ
ง่ายขึ้น
ครับ
แต่ณขณะนี้มาตราหนึ่งสองเป็นกฎหมายคุ้มครองหรือปกป้องเท่านั้นเอง งั้นสิ่งที่พวกนี้กระทำเนื่องจากว่าช่วงนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นช่วงใกล้เลือกตั้ง
อ่าฮะ
มันไม่รู้จะเอาอะไรมาขาย
ครับ
นักการเมืองต้องพยายามเกาะกระแส ผมต้องวิพากษ์วิจารณ์นักการเมือง
อือฮึ
บางคนที่ไม่มีจุดยืนน่ะ
ครับ
จุดยืนไม่ชัดเจนไอ้พวกที่มีจุดยืนชัดเจนล้มล้างก็ต้องด่าอยู่แล้ว
อ่าฮะ
แต่ไอ้นักการเมืองที่จุดยืนไม่ชัดเจนจะเกาะกระแสโหนกระแสพวกนี้ว่าไปเห็นใจ
ครับ
ผมว่าเฮ้ยคุณอย่ามาเล่นเกมนี้เลยบางคนจะมาหลั่งน้ำตาอย่ามาเล่น
อืม
คือประเทศชาติสถาบันท่านไม่เคยมาทำอะไรผิดเลย
ครับ
ท่านไม่เคยลงมารังแก
อือฮึ
แต่ไอ้พวกนี้เวลาสร้างกระแสขึ้นมาให้น้องๆลูกหลานประชาชนมางดอาหารงดน้ำ และสุดท้ายพยายามจะแสดงความเห็นอกเห็นใจ
ครับ
คืออย่างที่ทีมโฆษกไทยภักดีได้ออกไปพูดแล้วนะ
อ่าฮะ
คุณไปเห็นใจประชาชนที่บริสุทธิ์ที่ถูกกลั่นแกล้งมากกว่าจะดีกว่า
ครับคุณหมอครับอ่าพรรคพรรคนั้นเราเข้าใจว่าเขาได้กระแสได้ประเด็นเพื่อผลของการเลือกตั้ง
อืม ใช่
แต่คนที่รับผิดชอบที่น้ำตาไหลคนเหล่านี้ เขาเขาจะได้อะไรคุณหมอในเมื่อมันคนละคนละสปีชีส์คนละคนละเลเวลกันอยู่แล้วคุณหมอ
คุณไม่ฉลาดเลยคุณไม่ได้คะแนนหรอก
ไม่ได้นะคุณหมอ
ประชาชนทั่วไปยังหมั่นไส้รำคาญและอะไร ถ้าคุณไปเห็นใจประชาชนที่ถูกกลั่นแกล้งอันนั้นโอเค อันนี้คุณมองไม่ออกแล้วว่าเขาวางแผนกันมา
อืม
เขาวางแผนกันมาเพื่อ มาถอนประกันเองเขาไปอยู่ในคุก
อ่าฮะ ครับ
ไอ้นักการเมืองที่ให้ถอนประกันเสร็จก็มาด่าว่าหาว่าศาลไม่ให้ประกัน
อ่าฮะ
คือสร้างความสับสนแค่นี้คุณก็เฟกกับสังคมแล้ว
ครับผมสงสัยเรื่องมองไม่ออกหรือมองออกมองออกแล้วทำไมถึงมีอาการหรืออารมณ์อย่างนั้นออกมา ผมสงสัยนะผมสงสัยครับคุณหมอครับ
อืม คือผมถึงบอกว่าเฮ้ยพวกคุณไม่รู้เลยเลยว่ามันเป็นเกม
อือฮะ
มันเป็นแผนที่เขาเดินกันมา
ครับ
และคุณไปติดลมงับเหยื่อไป ไอการเห็นใจเด็กๆอ่ะมันเห็นใจได้แต่คุณจะพูดให้ชัดเลยว่าเด็กเนี่ยเป็นเหยื่อ
อ่าฮะ ครับ
เด็กเป็นเหยื่อลูกหลานประชาชนเป็นเหยื่อ
อ่าฮะ
ไอ้พวกนี้ที่อ้างพูดถึงลูกสาวตัวเองคุณแน่จริงให้ลูกสาวเด็กมาเล่นเลย
ครับ
คุณเอาลูกสาวเด็กมาเล่นเกมนี้สิอย่างเงี้ยผมถึงจะโอเคมันจะชัดเจนไปเลย
อ่าฮะ ครับ
แต่ผมยืนยัน ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรมาเจ็ดแปดร้อยปี
ครับ
กระบวนการหล่อหลอมแต่งทางสังคมของแต่ละชนชาติมันแตกต่างกันนะ
ครับ
ดังนั้นเราไม่ว่าอะไรผิดอะไรถูกนะ
อือฮึ
เราไม่ว่านะ
ไม่ได้ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มน้องๆไม่ว่านะคุณหมอ
อ่าเราเราเราไม่ว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่ผมว่าความเป็นราชอาณาจักรไทยการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมันสอดคล้องหรือมันเหมาะสมกับสังคมไทยผมมองอย่างนี้
ครับ ครับ
ผมถึงมองว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองจึงเป็นกฎหมายในการคุ้มครองประมุขแห่งรัฐที่เหมาะสมแล้วที่จะต้องดำรงอยู่
ครับ
ความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชน ราคาสินค้าค่าน้ำค่าไฟ
ไม่ได้เกี่ยว
ค่าโทรศัพท์มือถือค่าอินเทอร์เน็ตมันไม่ได้เกี่ยวสถาบัน
อ่าฮะ
มันอยู่ที่นักการเมืองชั่วนักการเมืองโกงไปสมคบกับทุนผูกขาด
ครับ
เราต้องหยุดทุนผูกขาด
อือฮึ
ทำลายนักการเมืองโกง
ครับ
อันนี้คือการแก้ปัญหาประเทศ
ครับ
ผมจึงชี้ให้เห็นว่า ไทยภักดีจุดยืนตรงนี้ชัดเจน เราได้เคลื่อนเรื่องเหล่านี้มาเป็นปีๆฮะ
ครับ
และล่าสุดถ้าจำได้ พวกเราได้รวบรวมรายชื่อผู้ผู้ริเริ่มในการขอแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มความคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น
ครับ
ถ้าจำได้นะฮะ
จำได้ครับ
เราไปที่สภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ล่าสุดเราได้รับหนังสือตอบรับจากสภาผู้แทนราษฎร
ว่า
นี่คือหนังสือลงวันที่สามสิบมกราคม
อ่าฮะ
ก็ท่านใช้ ตาม ไม่เกินสองสัปดาห์ก็โอเค
ครับ
ก็ทางสภาผู้แทนราษฎรลงนามโดยท่านเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ได้บอกว่าท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้วินิจฉัยร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมของเราแล้วของพรรคไทยภักดี
ครับ ครับ
ที่เชิญชวนพี่น้องประชาชนสามสิบรายชื่อแรก
อ่าฮะ
เป็นผู้ริเริ่ม
ครับ
และได้บอกว่าของเราเนี่ยมีหลักการเป็นไปตามกฎหมายถูกต้อง
อือฮึ
และได้มีหนังสือตอบตอบกลับมาว่า เราสามารถดำเนินการเชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งคนอื่นเข้าร่วมเสนอชื่อ ร่างเสนอร่างแก้ไขพรบได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ครับผมถือว่าเป็นข่าวดีถือว่าเป็นการเริ่มต้นของการเพิ่มหรือการแก้มาตราหนึ่งสองที่ไทยภักดีเดินทางมา
ถือว่าเป็นข่าวดีฮะ ผมย้ำนะไทยภักดีเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งหนึ่งสองสามประเด็น
อ่ะเชิญครับอีกรอบหนึ่งอีกรอบ
ก็คือหนึ่ง ก็คือแก้ไขเพื่อเอาเอาปูพื้นก่อน
อ่ะครับ
ฐานเดิมคุ้มครองสี่พระองค์ก็คือองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทและผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์
ครับ ครับ
นี่คือฐานเดิม
อือฮึ
คือใครจะมาดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายไม่ได้
นี่คือเนื้อหาในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเดิม
ของเดิมของใหม่เราจะเพิ่ม อีกสามประเด็น
ครับ
คืออีกสามพระองค์แล้วกัน
อือฮึ
ก็คืออดีตพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรี
ครับ
ถามว่าทำไมเราต้องเพิ่มประเด็นนี้เนื่องจากว่าการเชื่อมโยงอดีตพระมหากษัตริย์นำไปสู่การสั่นคลอนสถาบันได้
ครับ
เพราะพวกนี้เริ่มไปจับช่วง ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เหมือนเป้ามันชัดเจนเลยว่าต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้
ใช่เพราะมันรู้ว่าถ้าสี่พระองค์เนี่ยมันยิงเป็นตรงเป้ามันถูกมาตราหนึ่งสองมันก็เลยพยายามที่จะไป
อ่า อ้อมๆเลี่ยง
อ้อมๆเลี่ยงๆแต่จริงอยู่อ้อมๆเลี่ยงๆแม้กฎหมายจะคุ้มครองนะ
ๆอือฮึ
แต่มันไม่ชัด
ครับ
เราต้องการแก้ให้ชัดเจนขึ้นคือเพิ่มความคุ้มครองไปยังพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ในราชวงศ์จักรีนะ
ครับ
ผมต้องอาจจะอ้างอิงไปถึงไอ้นักนักการเมืองท่านหนึ่งคนหนึ่ง
อ่าฮะ
ที่บอกว่าต่อไปนี้ก็ศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ได้ จะไปกล่าวหาพระเจ้าเอกทัตไม่ได้ไม่ใช่
อ่าฮะ
คือคุณก็ศึกษาประวัติศาสตร์ได้ไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ไปขนาดนั้นไม่ได้ไปขนาดนั้นครับ
แต่การดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายคุณต้องดูแค่สามประเด็นนี้
ครับ
ดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายไม่ใช่ว่าคุณจะไปศึกษาประวัติศาสตร์ไม่ได้
อือฮึ
และเราคุ้มครองเฉพาะราชวงศ์จักรีเนื่องจากว่า เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของ
ประเทศ
สถาบันของประเทศในปัจจุบัน
ครับ
งั้น
อันนี้ชัดเจน
อดีตพระมหากษัตริย์ชัดเจนฮะ
ครับ
ประเด็นที่สองก็คือพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงตั้งแต่พระองค์เจ้าขึ้นไป
ครับ
ชัดเจนนะฮะ
อ่าฮะ
เพราะว่าเราก็เห็นพวกนี้เริ่มมาบูลลี่ สมเด็จ พระเทพบ้าง
อ่าฮะ
พระสมเด็จจุฬาภรณ์บ้างอะไร
ครับ
คือเรารับไม่ได้งั้น
อือฮึ
เราก็เลยเพิ่มกฎหมายเพิ่มเพิ่มความคุ้มครอง
ครับ
และประเด็นที่สามก็คือเพิ่มความคุ้มครองข้อความ
อือฮึ
หลายท่านอาจจะงง คำว่าสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
เพราะคนเหล่านี้เอาคำนี้ไปใส่คำหยาบ
อืม
มันนำไปสู่ความสั่นคลอน
ครับ
เราก็เลยเพิ่มความคุ้มครอง
อือฮึ
นี่คือหนังสือตอบรับจาก
ชัดเจนแล้ว
ชัดเจนจากสภานะฮะ
มาแล้ว
แล้วผมขออนุญาตให้ดูข้างในนี่คือนี่คือร่างที่เราจะถ่ายลงใน
ใน
ในในเพจของพรรคเพื่อให้พี่น้องเข้าไปอ่าน
ครับ อือฮึ
และร่วมลงชื่อกับเรา
ครับ
นี่ครับ มันมีทั้งหมดอยู่อยู่สามหน้าแค่นั้นเองฮะเพื่อพี่น้องไปอ่านได้ง่ายๆสามหน้า
โอเค โอเคเป้าประสงค์เป้าหมายชัดเจนแล้ว
ครับ
ว่าสามเรื่องนี้จะต้องเกิดขึ้นให้ได้แล้วก็มีการอนุมัติมาแล้ว
ครับ
รับรองมาแล้วจากสภา
ครับ
ขั้นตอนต่อไป คือทำยังไงให้คนที่เห็นด้วยกับเราที่อยากจะปกป้องสถาบันเหมือนเรา
ผมแถมนิดนึงฮะก่อนที่จะสู่ประเด็นนี้มันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่เราไม่สามารถจะใช้การเสนอรายชื่อแก้ไขกฎหมาย
ทำไง เชิญครับ ครับ คือ อือฮึ
ก็คือ ประมวลจริยธรรมสส
ครับ
เพราะมีสสชอบเอาตำแหน่งหน้าที่ไปประกันตัวผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อือฮึ
ผมเห็นประชาชนเบื่อหน่ายกันเยอะ
ครับ
เขาให้คุณมาดูแลประโยชน์ประชาชน
อือฮึ
ไม่ได้มาดูแลหรือปกป้องไอ้พวกล้มล้างสถาบัน
ครับ
แล้วกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าพวกคุณต้องมีหน้าที่ในการปกป้องสถาบันชาติศาสน์กษัตริย์แต่คุณเอาตำแหน่งไปปกป้องไอ้พวกที่จะคิดจะล้มล้างสถาบันน่ะไม่ได้
ครับ
เราก็เลยแต่อันนี้ต้องรอแก้ไขประมวลจริยธรรมผมพูดเผื่อไปเลยว่า วันที่ไทยภักดีมีสสในสภา เราจะแก้ไขประมวลจริยธรรมห้ามสสเอาตำแหน่งไปประกันตัวผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยเด็ดขาด
นี่คือต้องรอ
อันนี้ต้องรอให้เรามีสสในสภา
อ่า วิธีการที่จะได้ข้อนี้ออกมาคือต้องต้องทำยังไง
ให้พวกเรามีสสในสภา
โอเค
อันนี้ชัดนะฮะ
อ่าชัดครับ
ครับงั้นเรากลับมาสู่ประเด็นวิธีการ
ครับวิธีการต่อไปตอนนี้ได้การอนุมัติมาจากสภาแล้วจากท่านประธานสภาแล้วขั้นตอนต่อไปถ้าเกิดคนไทยทุกคนที่มีจิตใจรักปกป้องสถาบันต้องทำยังไงคุณหมอ
ร่วมลงรายชื่อ ครับ พี่น้องร่วมกับเราได้ง่ายๆฮะวันนี้มีประชาชนจำนวนไม่น้อย
ครับ
ที่ร่วมลงรายชื่อกับเรา
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วฮะพี่น้องไทยบัตรประชาชนผมผมขอปิดชื่อ
อ่าฮะ อ่ะครับได้ครับนะฮะ
คนเหล่านี้ แค่ขีดข้อม ด้วยตัวพี่น้องเองจะได้สบายใจ
ครับ
ขีดข้อมแล้วก็เขียนคำว่าแก้ไข มาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
เอาอันนี้พอดีผมเพิ่มนะคือขีดข้อมแล้วเขียนคำว่าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
เพื่อเพิ่มความคุ้มครองให้มันกระชับอีกนิดหนึ่งให้มันชัดเจนขึ้น
โอเคคือวิธีการง่ายๆก็คือถ้าเกิดคุณจะร่วมกับกับการปกป้องสถาบันคุณต้องมามาไปมาถ่ายเอกสาร
ก็คือ ครับ
นะฮะแล้วส่งมาที่ไหนยังไงคุณหมอ
เดี๋ยวนะครับก็คือขีดข้อม
ขีดคอม
อ่าเขียนว่าแก้ไขมาตราหนึ่งสองเพื่อเพิ่มความคุ้มครอง
ขีดคอมอ่อนใช้อะไร ครับ
ลงลายมือชื่อตัวเอง ให้ให้ยืนยันว่าเป็นของตัวเอง
ครับ
และใส่หมายเลขโทรศัพท์ด้วย
อ่าฮะ
เพื่อเจ้าหน้าที่ของพรรคจะได้ประสานกลับไปยังเจ้าตัวจะได้ทำให้ถูกขั้นตอน
ครับ
อาจจะมีการนัดแนะนัดหมายอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ทำให้ถูกขั้นตอนของกฎหมาย
อือฮึ
ส่งมาที่พรรคไทยภักดี
ครับ
ตู้ปนสองสามสี่ราชดำเนินกรุงเทพแค่นี้เองครับทุกอย่างก็จบ
อืม นี่คือวิธีการที่จะร่วมกับเรา
ครับ
และถ้าเกิดเราสงสัยว่าเนื้อหาข้างในมันใช่อย่างที่เราคิดหรือไม่อย่างไรเราสามารถเข้าไปตรวจสอบเนื้อหาได้ที่ไหนยังไงคุณหมอ
พี่น้องเข้าไปอ่านในเพจพรรคไทยภักดี
หลังจากวันนี้คุณหมอจะลงไปเลย
ครับครับก็เข้าใจว่า ตอนนี้ทีมงานกำลังกำลังถ่ายแล้วก็พร้อมจะลงมาในเพจ
อ่าฮะ
เพื่อให้พี่น้องเข้าไปได้อ่าน
เพื่อความสบายใจมาอ่านซะก่อนมาช่วยกันอ่านซะก่อน
เพื่อความสบายใจอ่านสาระ อ่านสาระเสียก่อนนะ
อ่าฮะ
ก่อนที่จะ มา มามาร่วมส่งข้อมูลนะแต่อันนี้เราไล่มาแล้วคือเนื่องจากว่าบางครั้งเราเดินสาย
มารวมร่วมกับเราอะเนาะฮะ ครับ
ไปอธิบายพี่น้องประชาชนและพี่น้องได้เห็นว่าเรากำลังดำเนินเรื่องเหล่านี้จำนวนตอนนี้ประชาชนจำนวนไม่น้อยก็ร่วมลงชื่อกับเราแล้ว
ครับ ครับทุกอย่างเป็นความลับถ้าส่งเข้ามา
ครับ อ้าว
อ่า
คือจริงๆพวกนี้มันเปิดเผยอยู่แล้ว
อ่า
มันไม่เป็นเรื่องที่แบบน่าวิตกกังวลอะไร
อ่าฮะ
ก็เราก็ประกาศชัดเจนว่าเราจะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มความคุ้มครองให้สถาบันเข้มแข็งในสามประเด็นแค่นี้เอง
ครับโอเค
แล้วพี่น้องก็จะเป็นรายชื่อที่ถือว่าเป็นรายชื่อประชาชนที่ร่วมเสนอกฎหมาย
ร่วมเสนอกฎหมายต้องใช้จำนวนผู้เข้าร่วมเท่าไหร่
หลักการ หนึ่งหมื่นฮะ หลักการหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นรายชื่อเราคิดว่าไม่น่าจะยากแต่เราก็อาจจะเผื่อไว้สักหน่อยหนึ่งเผื่อบางคนติดขัดข้อกฎหมายบางอย่างเสนอกฎหมายไม่ได้อะไร
ครับ อ่าฮะ
ก็เผื่อไว้สักหมื่นสอง
ครับคนที่ยังฟังไม่ชัดเจนนะฮะก็คือการการแก้คุณหมอเนี่ยไม่ได้เหมือนแก้กับบางพรรคที่เขาคิดจะแก้ไม่ใช่นะ
อ่าเราแก้เพื่อให้เข้มแข็ง
นะ เราแก้เพื่อคุ้มครอง
ไอ้พวกนั้นแก้เพื่ออ่อนแอ
อ่าฮะ
นำสู่การล้มล้าง
ครับ
คือพูดง่ายๆคือจะยกเลิกเลยอะ
อ่าฮะ
แต่เราแก้เพื่อให้เข้มแข็งขึ้นเพิ่มความคุ้มครองให้เข้มแข็ง
ครับ ครับ
เข้มแข็งขึ้น
นอกจากช่องทางนี้แล้ว เราเราสามารถติดต่อกับกับกับพรรคไทยภักดีโดยตรงได้ไหมถ้าเกิดผมอย่างเงี้ยผมอยากจะร่วมคุณหมอฮะแต่ผมผมไม่อยากส่งตู้หนึ่งซอยเอตู้ปนนี้ผมติดต่อมาหาเจ้าที่ของพรรคก่อนได้ไหม
จริงๆแล้วถ้ายกเว้นแต่พี่น้องอาจจะไม่สะดวกก็มาที่พรรคเลย
มาเลยก็ได้
มาร่วมมาร่วมลงชื่อถ่ายเอกสารให้กับเราเลยเพราะว่ายังไงมันต้องมีหลักฐานบัตรประชาชน
อ่าฮะ ครับ
งั้นยังไงก็ต้องส่งหลักฐานพวกนี้มาแล้วก็เดี๋ยวทางเจ้าที่เราจะประสานการลงชื่อยังไงอีกทีหนึ่ง
ได้ครับอืมครับ
ครับหรือว่าจะแวะมาที่พรรคไทยภักดีเลยก็ได้
ครับผมสุดท้ายคุณหมอเรื่องนี้คุณหมออยากจะทิ้งท้ายเรื่องนี้ยังไง
ผมยังยืนยันว่า ปัญหาประเทศเกิดจากนักการเมืองทุจริตนักการเมืองโกง
ครับ อืม
ร่วมกับทุนผูกขาด ราคาไฟฟ้าแพงมันเกิดจาก การผูกขาดนะ ถ้าถามผูกขาดได้ไงก็นักการเมืองทุจริตเอื้อประโยชน์กัน
อืม
อินเทอร์เน็ตแพงเกิดจากการผูกขาด แล้วนักการเมืองทุจริตแก๊ส ทุกอย่างค่าครองชีพทุกอย่าง ปัญหาประเทศเกิดจากนักการเมืองโกง
ครับ
ไม่ได้เกิดจากสถาบันเบื้องสูงไม่ใช่เกิดจากสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ผมจึงมองว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่เคยสร้างปัญหา สิ่งที่คนกลุ่มหนึ่งกำลังเผชิญปัญหากับมาตราหนึ่งหนึ่งสองถูกดำเนินคดีเพราะมีพฤติกรรมกระทำมาก่อน
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆกฎหมายไปรังแกพวกคุณไม่ใช่แต่ไอ้พวกนี้ชอบตัดตอนพูด
ครับ
นี่คือสิ่งที่พรรคไทยภักดีประกาศความชัดเจนและย้ำนะฮะว่าการปกครองในระบอบประชาธิปไตยบนโลกใบนี้นะฮะ
ฮะ
ถ้าเอาแบบประชาชนเข้าใจมีสองแบบ
อือฮึ
แบบประธานาธิบดี
ครับ
ที่เรียกสาธารณรัฐ
ครับ
กับแบบที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขที่เรียกว่าแบบราชอาณาจักร
อือฮึ
วิถีสังคมไทยต้องเป็นราชอาณาจักรเท่านั้นมันถึงจะสอดคล้อง ลองเปลี่ยนสิ สงครามกลางเมืองเกิดขึ้นเละเทะเพราะมันมีมหาอำนาจต้องการเข้ามาครอบงำประเทศไทย
ครับ
ยุแย่นักการเมืองที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่และฝันหวานอยากจะเป็นประธานประธานาธิบดี
อือฮึ อือฮึ
หลอกเยาวชนที่เป็นลูกหลานของเราซึ่งแน่นอนประสบการณ์เขาน้อย
ครับ
คือของที่เรามีอยู่วันนี้มันดีอยู่แล้วแก้ให้ถูกทิศถูกทาง
อือฮึ อือฮึ
แก้กระดุมเม็ดแรกให้ถูกต้อง
ครับ
ประเทศก็จะดีกว่านี้
ครับ
ถ้าแก้ไปผิดเละ
ครับ
ครับ
มีแถมนิดนึงคุณหมอมีหลายๆพรรคกำลังเข้ามา อ่าทั้งพยายามจะแก้หรือพยายามจะเพิ่มหรือพยายามจะโหนกระแสก็แล้วแต่แล้วแต่จะคิดนะคุณหมอฮะ
ครับ
ไทยภักดีเรา เริ่มมานานหรือยังเราโหนกระแสอยู่ไหมเราต้องการทำอะไรครับ
คือเราทำเรื่องนี้มาไม่น้อยกว่าสองปีนะตั้งแต่สมัยเราเป็นกลุ่มไทยภักดี
อ่าไม่ได้ช่วงนี้เนาะทำมานานแล้ว
เราทำมานานแล้วฮะ
อืม
ตั้งแต่กลุ่มสามนิ้ว มีพลังมากช่วงนั้น
ครับ
ที่ประกาศปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่สิบสิงหาปีหกสาม
อืม
ประมาณหกสาม คือเราก็ ทำในนามของกลุ่มไทยภักดีออกมาต่อสู้
ครับ
คือเราชัดเจนเรื่องนี้มาตลอดเพราะเรายืนยันว่า คือเรามีประสบการณ์ชีวิตมาพอสมควร
อืม
ในวัยที่เราเป็นนักศึกษาเราเคยคิดแบบน้องๆเหล่านี้แต่หลังจากที่เราผ่านการเรียนรู้เข้าใจบริบททางสังคมมากยิ่งขึ้นเข้าใจสังคมไทยความเป็นสังคมเครือญาติความเป็นพี่ป้าน้าอาลุงป้าน้าอา
ครับ
เราชัดเจน
ครับ
งั้นเราไม่ใช่เพิ่งจะมาทำเราทำมานานแล้ว
อืม
และหาการทำให้มันเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นก็คือเสนอ
ครับ
แก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งสองเพื่อเพิ่มความคุ้มครองให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
งั้นเราจึงเรียกร้องนักการเมืองว่าเฮ้ยพวกคุณอย่าไปคิดหลงผิดเลยอย่าไปฝันทะเยอทะยานอย่าไปทำตามมหาอำนาจ จักรวรรดินิยมใหม่ที่ล่าเมืองขึ้นด้วยใช้คำว่าประชาธิปไตย
อืม
สิทธิมนุษยชนเสรีภาพอย่า ถ้าคุณหลงเอาประเทศไปอยู่ในกับดักแบบนี้นะมันจะนำไปสู่กลียุคของประเทศ
อืม
อันนี้คือนักการเมืองกลุ่มที่กำลังทำนะ
ครับผม
ไอ้กลุ่มการเมืองที่ตีกินน่ะที่แบบเห็นเกิดกระแสขึ้นมาก็หวังจะมานั่งหลั่งน้ำตาหวังมา คุณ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 อย่าไปเลยอย่าไปหวังหาคะแนนจากตรงนี้เขาไม่เอาพวกคุณหรอก
อืม ครับ แต่ถ้าเกิดมีพรรคการเมืองพรรคไหนคิดอย่างคุณหมอจะร่วมอุดมการณ์คุณหมอ ยอมรับไหมเห็นด้วยไหม
นี่เรามาช่วยกัน
ไม่ได้เสียหายอะไร
คือผมว่ามันนี่มันเป็นหน้าที่ของประชาชนพลเมืองไทยทุกคนจริงๆมันไม่ใช่ไม่แค่หน้าที่ของไทยภักดี
เออ ครับ อ่าฮะ
คือแต่ผมว่ามันเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่เรามาช่วยกันทุกพรรคทุกพรรคการเมืองเรามาช่วยกันในการ
มาร่วมกันได้
ให้ประเทศไปในทิศทางที่ถูกต้อง
อืม
แล้วก็พยายามให้ข้อมูลไอ้พรรคการเมืองที่หวังทะเยอทะยานน่ะ
อืม
หวังสมคบต่างชาติมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไม่ได้
อืม
ให้คุณกลับไปคิดใหม่
ครับ
ถ้าคุณให้ต้องการให้สังคมสงบสุขคุณมาแก้ให้ถูกทางคือแก้ที่นักการเมืองโกง
อืม
อ่าแล้วอย่าให้เกิดการผูกขาดเอาเปรียบประชาชนเกิดขึ้น
ครับ
ประชาชนก็จะอยู่ดีกินดีแล้วประเทศก็จะสงบสุขแล้ว
อืม อืม
ณขณะนี้ผมว่าประเทศเราจะดีกว่าประเทศทั่วโลกเยอะมาก
ครับ
งั้นยิ่งแก้ให้ถูกทางนะไปให้ถูกทิศผมว่าประเทศดีขึ้นแน่นอน
ครับ ขอบคุณคุณหมอมากได้สาระมากครับสวัสดีครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี